สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเอา กางเกงช้างนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มันจะบอกให้ทุกคนนะคะ เอาเก็บเหรียญเนี่ยเก็บเหรียญตัวนี้นะคะ ชื่อเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วให้เรากดตรงไปที่แอลก็ไม่รู้อะ แล้วให้เรากดว่าเริ่มนะคะ แล้วมันจะเด้งขึ้นมา นี่เราทำไปหลายรอบแล้วมันก็เด้งขึ้นมา เนี่ย นี่นะคะทุกคนเด้งขึ้นมาเลยเนี่ย เราทำทุกวันเนี่ย เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ให้ทุกคนนะคะ กดไปเรื่อยๆนะ กดไปเรื่อยๆนะ กดไปเรื่อยๆ นี่นะคะก็จะได้ไอเทมนี้นะคะ ถ้าทุกคนไม่ทำตามก็คือแบบไม่ได้กางเกงช้างเลยนะ แล้วก็มีคนถามว่าทำไมพี่มีเพชรเหลือศูนย์ก็พี่อะเอาเพชรเนี่ยไปซื้อหูแมว แล้วก็ซื้อไอเนี่ย นี่นะคะทุกคน ตัวเราก็เลยเป็นแบบนี้นะ นี้ใครอยากให้ขออะไรก็ขอมาได้นะ มิ้นมาได้